ยาฆ่าผีเสื้อ หรือยาฆ่าแมลงหวี่ขาวที่เจ๋งสุดในร้าน โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ ใครไม่ว่าที่เคยใช้ไซเปอร์เมทรินสูตรเย็น หรือเคยใช้แลมด้าไซฮาโลทิน หรือว่าเคยใช้ตัวโปรฟิโนฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทริน แล้วรู้สึกว่าตัวที่เราใช้อยู่ผีเสื้อมันตายไม่ค่อยดี หรือว่ายังไม่สะใจพอ ลองมาใช้ตัวนี้ดูคือไบแท็กนะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นทะเบียนเป็นปศุสัตว์ดังนั้นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ สามารถฉีดข้าวได้แล้วก็ฉีดได้ทุกระยะเป็นยาเย็นนะครับ และที่สำคัญตัวนี้เป็นสูตรพิเศษเขา mix ยาเข้ามาทำให้สามารถฆ่าแมลงบินออกฤทธิ์น็อกนะ ที่บินอยู่ในนาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อตัวขาวตัวเทา หรือว่าจะเป็นจักกะตงตั๊กแตนอะไรก็ได้ เพลี้ยกระดงกระโดดเพลี้ยจักจั่นสีเขียวแมงมุมคือตายหมดนะครับ ขออย่างเดียวคือเวลาฉีดนะครับ ให้ฉีดช่วงที่แมลงเยอะที่สุด มันจะทำให้เราสามารถคุมไม่นานอย่างสมมติเช่น เราฉีดช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยมันจะร่วงกาวเลยหลอกกันไม่ได้นะครับ และที่สำคัญคือถ้าเราสามารถฉีดช่วงเย็นได้เนี่ย5-6 วันเนี่ยรับรองว่าแทบไม่มีอะไรบินอยู่ในนาได้อ๋อมี 2 ขนาดด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด1ลิตรฉีดได้ 20 ไร่ และเป็นมีขนาดตัวนี้นะครับเผื่อใครเอาไปลองใช้ มีขนาด500ซีซีฉีดได้ 10 ไร่นะครับ ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันว่าแจ่มขนาดไหน เก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ